นี่ หลังจากที่เรานึ่งปลาทูเองนะสวยไหมคะ วันนี้เราจะนึ่งทีเดียวสามตัวเลย จากนั้นเราก็นำเก็บนะคะอีก อีกสามตัวเราอีกสี่ตัวเราจะเก็บไว้กินนะคะพอเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถที่จะเอาไปฟรีซในช่องฟรีซได้แล้วเนาะ เราจะตำน้ำพริกกะปินะคะวันนี้นี่พริกสี่สิบเม็ดนะคะ อร่อยอร่อยหวานหวานแล้วก็กะปิเสียดายจังเลยเราไม่มีกะปิทางใต้เนาะที่สำหรับทำน้ำพริกเราก็ซื้อนี่แหละค่ะที่เคยใช้แต่โบราณโบราณเนาะผักเราก็จะมีนี่ เราเหลือ ผักดอกแค มีชะอมนะคะเราจะมาทอดชุบไข่มีแตงกวามีถั่วนะคะมีมะนาวแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าหิวแล้วเนาะหิวแล้ว นี่เราก็ทอดแล้วนะคะปลาทูของเรานะคะ รอปลาทูทอดนะคะเราก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ นี่ วันนี้พี่ตู่ก็จะได้กินปลาทูทอดอร่อยอร่อยเนาะ ระหว่างนี้เราก็ไปตำน้ำพริกกันเลยหิวแล้วอ่าเราใส่ข้าวเกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้พริกลื่นนะเราก็ใส่ไปเลย พริกสี่สิบเม็ดนะคะ สี่สิบเม็ดนะคะพี่ตู่ใช้ ใส่กระเทียมไป สองหัวสองหัวนะคะสองหัวเล็กๆนะคะ ที่สำหรับตำน้ำพริกกะปินะอร่อยมาก ปลาทูเราก็สุกแล้ว เราก็ เราดูนะว่ากะปิกับพริกเข้ากันดีหรือยัง เพราะกะปิเจ้านี้เขากิเขาเค็มนะ ไม่มีกะปิเลย มี ใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะ ซาวไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะมะนาวสัก หนึ่งลูก ใส่มะนาว ไปสักสองลูกนะ เข้มข้นมากอร่อยมาก ออก จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆนะสามรสนะ มะนาวลูกเล็กตอนนี้ซื้อมะนาวละมะนาวที่บ้าน สุกไม่ทันมะนาวที่บ้าน เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกเห็นไหมปลาทูทอดของเรา อันนี้ไข่ทอดชะอม น้ำพริกกะปิมีผักถั่วฝักยาว แตงกวานะคะแล้วก็นี่เลย อืม ดอกแครลวกนะคะไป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 ทานด้วยกันเลยค่ะหิวแล้ว หิวแล้วนะจ๊ะ ทานด้วยกันเลยจ้าหิวแล้วหิวแล้ว แซ่บ ชื่นใจหอมมะนาวจริงๆเลย เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกเห็นไหมปลาทูทอดของเรา อันนี้ไข่ทอดชะอม น้ำพริกกะปิ มีผักถั่วฝักยาว แตงกวานะคะ แล้วก็นี่เลย นี่ ดอกแครลวกนะคะ ไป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 ทานด้วยกันเลยค่ะ หิวแล้ว หิวแล้วนะจ๊ะ ทานด้วยกันเลยจ้า หิวแล้วหิวแล้ว แซ่บชื่นใจหอมมะนาว จริงๆเลย อ่า